สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้ทางช่องโบราณจารย์จะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังในเรื่องของปกิณกะคำทำนายทางโหราศาสตร์กันสักเล็กน้อยพอเป็นแนวทางให้ขบคิดพิจารณาถ้าฟังแล้วตรงกับใจก็ฟังไว้ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ก็อย่าถือสาเอาเป็นสาระเลยนะครับก่อนอื่นขออธิบายหัวข้อเรื่องจากปกคลิปที่ว่าฟื้นชีวิตปลุกวิญญาณในที่นี้ทางโบราณจารย์จะขอสื่อถึงความหมายของสิ่งใดๆที่หยุดนิ่งหมดสภาพหมดความสำคัญไม่มีไม่ได้ใช้ประโยชน์หมดสมัยนิยมถ้าจะหมายถึงจิตวิญญาณก็จะสื่อถึงสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าความเชื่อความศรัทธาในเรื่องต่างๆที่มีคนมากระทำการให้สิ่งเหล่านั้นกลับมาใช้งานได้อีกมีประโยชน์มีความสำคัญได้รับความนิยมอาทิตัวอย่างเช่นการปรับปรุงบ้านทรงโบราณเป็นทรงโมเดิร์นสมัยใหม่การปรับแต่งรถรุ่นเก่าๆที่เลิกใช้เลิกผลิตมาทำเป็นรถคลาสสิกหรือแนววินเทจหรืออาจจะปรับแปลงจากรถน้ำมัน เป็นรถไฟฟ้าหรือถ้าจะเป็นบุคคลก็จะยกตัวอย่างเช่นศิลปินนักร้องนักแสดงบางท่านที่ออกจากวงการไปนานแล้วและได้กลับมามีความนิยมใหม่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งหนึ่งก็เป็นประมาณนี้ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็จะเป็นผลเนื่องมาจากดาวอาทิตย์และดาวเกตโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนเดียวกันที่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนา สิบสอง ราศีบ้างนั้นมาดูกันครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกจากการที่ดาวอาทิตย์มาร่วมเรือนกับดาวเกตในเรือนราศีกรกฎอันเป็นภพสุภะอันหมายถึงความเจริญงอกงามและดาวอาทิตย์ก็มาจากเรือนกัมมะในราศีสิงห์ซึ่งก็หมายถึงการงานเนื่องจากดาวอาทิตย์มากุมดาวเกตในเรือนราศีกรกฎในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะบ่งบอกความหมายให้กับชาวราศีพิจิกว่าตั้งแต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเสาร์โยกหน้าอยู่ที่ราศีมังกร ย่อมเป็นผลต่อชาวราศีพิจิกในด้านความอึดอัดในเรื่องการงาน การสังคม การพบปะผู้คนมาพอสมควร เช่นการงานก็มักจะเดินช้า มีเหตุ มีอุปสรรค คอยบั่นทอนเป็นระยะระยะ เหมือนเด็กตั้งไข่ ล้มล้มลุกลุก ประมาณนั้น ส่วนด้านสังคมก็เหมือนกับว่าแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยทีเดียวก็ว่าได้ จิตใจไม่อยากไปยุ่งไม่สุงสิงกับใครว่างั้นเถอะ และถึงแม้ดาวเสาร์จะย้ายออกจากเรือนราศีมังกรไปแล้ว ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วก็ตาม และพิษสงที่ดาวเสาร์ทิ้งไว้ก็ยังส่งผลอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ก็มีเบาบางลงบ้าง แต่ไม่ถึงกับดีมากนัก แต่พอถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวอาทิตย์มาร่วมกับดาวเกตในเรือนราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเรือนภพตรงข้ามกับราศีมังกร ก็จะส่งผลมีอิทธิพลไปปัดเป่าลบล้างพิษสงของดาวเสาร์ที่ทิ้งไว้ให้หมดจดหมดพิษสงไป นั่นก็จะเป็นการส่งผลที่ดีมากแก่ชาวราศีพิจิกในเรื่องการงาน การสังคม ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าได้หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดเจ้ากรรมนายเวรกันไปสักที นั่นก็ตรงกับที่ได้พูดไว้ในหัวข้อคลิปที่ว่าฟื้นชีวิตปลุกวิญญาณ ความหมายก็คือต่อจากนี้ไป ชาวราศีพิจิกก็จะเป็นคนใหม่ ชีวิตใหม่ หัวจิตหัวใจเบิกบาน ได้อีกวาระหนึ่งด้วย และจากต่อนนี้ไป จากความหมายเดิมของดาวอาทิตย์ที่มาจากเรือนสุภะคือความเจริญงอกงาม ความก้าวหน้า ก็จะบอกอีกว่าการงานของชาวราศีพิจิกนั้น ก็จะเจริญก้าวหน้าไปแบบลังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวเชียวแหละ ถ้าจะมองในด้านความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านในช่วงที่ต้องก้ำกลืนฝืนทน บางท่านอาจจะไปหาที่พึ่งทางใจ ขอพรขอปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ต่างๆ แต่ไม่เคยสมหวังสักทีจนท่านเกิดความท้อถอยว่ามันมีจริงเหรอ แต่พอเข้าช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านชาวราศีพิจิกก็จะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์กับตัวท่านเองว่าที่ได้ทำไว้ทั้งหมดนั้นไม่เสียแรงเปล่า คุณงามความดีที่ได้ทำไว้ได้ย้อนกลับมาตอบแทนท่านแล้ว ทางช่องโบราณจารย์ก็มีคำแนะนำว่าความดีให้ทำต่อไป ทำให้สม่ำเสมอ และที่สำคัญชาวราศีพิจิกท่านต้องเชื่อและศรัทธาในตัวท่านเอง เป็นลำดับแรกก่อนว่าท่านมีดีในตัวเอง เพราะท่านชาวราศีพิจิกมีคนที่มีญาณสังหรณ์แม่นพอสมควร ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ